รักษาโรคชันตุบนหนังศีรษะ ส่วนถัดมาไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ริมถนนค่ะมะฮอกกานีใบใหญ่ ใช้เปลือกต้นของเขาแก้ไข้ช่วยให้เจริญอาหาร เนื้อไม้นะคะยังนิยมนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นกลุ่มของยาขับน้ำนม วงล้อมด้านล่างมีผักเป็ดแดง กุ้ยช่ายนำผักเหล่านี้ไปปรุงเป็นอาหารเพื่อเรียกน้ำนมได้ ส่วนถัดมาไม้ยืนต้นนะคะ ต้นกานพลูเปลือกต้นของกานพลูใช้ขับน้ำนม ดอกของเขายังช่วยดับกลิ่นปากและแก้การปวดฟัน ส่วนทางด้านซ้ายมือเป็นกลุ่มของยาแก้ไอขับเสมหะ ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ ต้นมะขามป้อม ไม่ว่าจะเป็นผลดิบหรือว่าผลแห้งของมะขามป้อม สามารถขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ มีวิตามินซีสูงนะคะ ป้องกันโรคหวัดได้ดี ส่วนถัดมาไม้ยืนต้นริมถนน ลักษณะใบคล้ายกับปีกผีเสื้อ ต้นนี้คือต้นส้มเสี้ยวค่ะ และวงกลมด้านในนะคะ ยังมีมะแวงต้น มะแวงเครือ ชะเอมไทย ส่วนถัดมาไม้ยืนต้นริมถนนที่ให้ใบเล็กเรียวแหลมค่ะ ต้นชะมวง ใบของชะมวงจะมีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของอาหารประจำจังหวัดระยองค่ะ นั่นก็คือแกงหมูชะมวงนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นกลุ่มของยาถ่ายพยาธิไม้ยืนต้นสองต้นใหญ่ริมถนนนะคะ ต้นเลี่ยนค่ะ ใช้ใบของเขานำมาต้มน้ำดื่มถ่ายพยาธิตัวกลม ส่วนด้านหลังของสระเอราวัณทั้งหมด กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของยาบำรุงหัวใจ มีมะพร้าว พะยอม กฤษณา ถัดมานะคะเป็นจันชะมด ส่วนสี่ต้นเล็กริมถนนค่ะ ต้นกาแฟ สำหรับกาแฟนะคะ ใช้เมล็ดของเขากระตุ้นหัวใจและประสาทส่วนกลาง และไม้ยืนต้นริมถนนตอนนี้นะคะ เป็นต้นมะตูมผลดิบแห้งของมะตูมสามารถนำมาปรุงเป็นยาธาตุแก้ธาตุพิการได้ดีค่ะ น้ำมะตูมนะคะ ช่วยแก้การท้องเสียแล้วก็บำรุงหัวใจได้อีกด้วย ส่วนถัดมานะคะไม้ยืนต้นด้านในลานหินขาวค่ะต้นนี้คือต้นบุญนาค ดอกและเกสรของบุญนาคนะคะ ใช้แก้ร้อนในบำรุงครรภ์ สำหรับตอนนี้นะคะรถ MGB